สวัสดีครับ ช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เป็น hp14 นะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ อาการการกินกระแสนะครับ อ่าจ่ายไฟนะครับ กด on นะครับ จะกินประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆนะครับ ไม่ขึ้นภาพนะครับ วัดดูก็ไฟทุกชุดออกครบนะครับ ยกเว้นไฟ V-core นะครับ ไฟชุดเลี้ยง ซี พี ยู เนี่ยครับ คอยตัวนี้นะครับ คอยตัวนี้ ไฟไม่ออกนะครับ ที่เหลือออกครบนะครับ สันนิษฐานว่าจะเสียชุด V-core เนี่ยนะครับ ถ้างั้นก็ ซี พี ยู เสีย เดี๋ยวเรามาลองซ่อมชุด V-core กันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน ไอ ซี V-core นะครับ เบอร์ อาร์ ที สามหกหกสอง เอ ซี นะครับ เปลี่ยน ไอ ซี V-core ไปแล้วก็เปลี่ยนเฟสชุด V-core ไปหนึ่งตัวนะครับ เฟส leak นะครับ วัดดูแล้ว leak ไม่ช็อตนะครับ แต่ leak นะครับ เฟสก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง on กันดูนะครับ ว่าหลังจากเราเปลี่ยนเฟสแล้วเนี่ยไฟ V-core มันจะออกไหมนะครับใส่พัดลมก่อนนะครับก็ไบออสก็ได้ลองแฟลชดูก่อนแล้วนะครับ ก่อนจะทำคิดว่าเป็นชุด V-core ก็คือลองผมลองแฟลชไบออสแล้วทีนี้จะ on ดูนะครับกด on นะครับขึ้นไป ศูนย์จุดห้า นะครับ กินกระแสเยอะขึ้น เรามาวัดไฟ V-core กันครับ ว่าออกกี่โวลต์นะครับออก หนึ่งจุดสอง นะครับ อีกอันหนึ่งออก ศูนย์จุดเก้า นะครับไฟ V-core ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินกระแส ศูนย์จุดเก้า นะครับ เดี๋ยวลองต่อใส่จอดูครับว่าขึ้นภาพไหมนะครับตอนนี้ผมประกอบเมนบอร์ดเข้าไปในในตัวเครื่องแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ เอส เอส ดี ยังไม่ได้ใส่นะครับ เรามาลองกันดูนะครับจ่ายไฟนะครับ กระแส standby อันนี้ช่วงเนี้ยสามโวลต์ห้าโวลต์มันจะออกมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไปนะครับ แล้วไฟ standby มันก็จะตกลงไปนะครับ มันจะออกมาแป๊บหนึ่งมีสามโวลต์ห้าโวลต์แล้วก็ไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ จะออกมาแป๊บเดียวนะครับ ประมาณสักสิบวิได้นะครับ ก็จะตกลงไปเห็นไหมครับ กระแสจะลดลงเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะกด on นะครับ อ่า มันเด้งขึ้นไป ศูนย์จุดห้า แล้วครับ มาดูภาพว่าจะขึ้นไหมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นภาพแล้วนะครับ hp14 นะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ตัวเสียก็คือเฟสชุด V-core นะครับ leak แล้วก็ ไอ ซี V-core นะครับ เสีย ก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ กด on ก็ขึ้นภาพนะครับ อ่าอันนี้แล้วมันมันมันไม่เจอตัวบูตนะครับ มันก็จะวน restart อย่างนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้จะมาเปิด test กันนะครับ ตอนนี้ประกอบ แล้วเรามา test กันครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า กด on แล้วนะครับ อ่า ขึ้นภาพแล้วนะครับ อ่า น่าจะปิดงานนะครับ hp14 ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกับการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ